รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Chefปรุงยาทานอาหารให้เป็นยาค่ะและตอนนี้เรายังคงอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนสตรีอาสาพัฒนาชุมชนบ้านบางแก้วอำเภอบ้านแหลมค่ะจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองค่ะและยังคงอยู่กับพี่อ้วนนั่นเองสวัสดีพี่อ้วนค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อ้วนค่ะรอบที่แล้วพี่อ้วนพาบุ้งกับคุณผู้ชมไปดูปูกันมาแล้ววันนี้เป็นผลิตภัณฑ์อะไรคะ
กุ้งเสียบค่ะ น้ำพริกกุ้งเสียบ
เป็นน้ำพริกกุ้งเสียบนี่เลยนะคะก็หน้าตาเป็นแบบนี้น่าทานมากอันนี้รสชาติเขาจะเป็นยังไงคะ
เผ็ดแล้วก็มีหวาน
เป็นสามรสใช่ไหมคะอ่าพี่อ้วนค่ะอะไรทำให้เอ๊ะเรามาทำเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบดี
ปนๆสามรสจ้ะ จากกุ้งอะเรามีหลายไซส์ เราคัดไซส์ใหญ่ออกไปเหลือไซส์เล็ก เราไม่รู้ว่าไปไหน
ค่ะ
ก็เลยมาทำเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบ
โอ้ก็เรียกว่าเหมือนกับใช้ของให้มี่เต็มประโยชน์สูงสุด
ใช่ใช ให้มีประโยชน์จ้ะ
ค่ะเป็นตัวนี้แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะพี่อ้วน
ดีมากจ้ะคนชอบจ้ะ
ค่ะ ค่ะแล้วตอนแรกที่ทำออกมาค่ะผลตอบรับเวลาไปจำหน่ายเป็นยังไงบ้างลูกค้าบอกว่าอะไรที่แบบบอกเยอะๆเลย
ลูกค้าบอกว่าดีมากกินอร่อยแล้วมีประโยชน์ เพราะว่ามีเปลือกเป็นแคลเซียม
ค่ะ อืมโอเคก็เรียกว่าเอ่อช่วงแรกก็ทำการตลาดด้วยการออกบูธ
ใช่ ออกบูธตามต่างจังหวัดมั่งในจังหวัดมั่ง แล้วเขาก็ส่งเราไปที่เมืองทอง
ค่ะ อ๋อก็เป็นจุดเริ่มต้นในการที่ทำให้กระจายสินค้าไปได้เรื่อยๆค่ะแล้วค่ะ
ใช่ ใช่ พอขายดีเขาก็เอาไปส่งเป็นคัดสรรให้เราก็ได้ห้าดาวมา
โอ้โฮก็พอขายดีก็ค่อยๆเขยิบเขยิบเข่ยิบค่ะจนเป็นยังไงบ้างคะพี่อ้วนตั้งแต่เข้าโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท
ใช ดีมากเลยจ้ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีออนไลน์ขายสั่งกันมาอะไรกันมาก็เราก็ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วของขายดีช่วงนี้เพราะเขาสั่งออนไลน์กันเยอะ
ก็เรียกตั้งแต่เข้าโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตทก็ทำให้สินค้าเนี่ยกระจายไปทางออนไลน์เพิ่มมากขึ้น
ใช่แล้วก็ดีขึ้นมาค่ะ
ค่ะโอเคก็ขอขอบคุณนะคะโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตทค่ะที่เข้ามามีส่วนร่วมพัฒนานะคะการตลาดออนไลน์แล้วก็พัฒนาชุมชนให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่อ้วนมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะในครั้งหน้าบุ้งจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับผลิตภัณฑ์อะไรต้องรอติดตามค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สี่สิบห้า ปี ปตท จุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต
Amarin Tiwi.